สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเต้คนป่านะครับผมแล้วก็น้องทีนะครับผม
สวัสดีครับ น้องทีขอทีเดียวนะครับพี่ๆนะครับผมไม่เจอกันนานแล้วนะครับพี่ๆนะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ครับผมทุกคนวันนี้เนี่ยเราสองคนเนี่ยครับผมก็จะไปนะครับผม บ้านกลางป่าริมน้ำตกนะครับผม แต่ตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับผมก็ กำลังเดินหานะครับ แล้วก็ตามพิกัดที่ได้มานะครับ ทุกคน
กำลังเดินตามหาอยู่ครับพี่
ใช่ ไม่รู้ว่าอยู่ไหนเหมือนกันนะแต่เขาให้เดินตามร่องห้วยลำธารเล็ก ๆ นี่นะครับ ผม นี่ทุกคนเนี่ยครับเป็นลำธารเล็ก ๆ นะครับ ที่จะมีน้ำ โดยเฉพาะช่วงหน้าฝนอย่างเดียว นะครับ ผมโอเคแล้วก็เดินตามไปดู ว่าจะเจอหรือไม่เจอก็มาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับผม ตอนนี้นะทุกคน เราได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะ ทีได้ยินป่ะ
ได้ยินนะพี่
เฮ้ยโอ้ยต้นไม้ต้นนี้นะทำห้างมากเลยเนาะ เฮ้ยต้นไทรนี่ คนเนาะ อ๋อฮะ นี่เรามาถึงยัง แหล่งน้ำโอ้โห ที
เรามาถึงเลย
เถียงน้ำจริงนะเว้ย
เออตอนต้นน้ำที่เราไม่เจออะไรนะพี่ น้ำไม่มีอะไรเลย
มาถึงแหล่งน้ำแล้ว
น้ำมี
แต่ว่ายังไม่เจออะไรเลยอะ
อืม
ยังไม่เจอที่พักสักจุดเลยด้วย
ได้ยินแต่เสียงน้ำเนี่ย
ใช่เรามาถูกจุดปะวะเนี่ย
ไม่รู้ว่าอาจจะอยู่ข้างล่างนู่นก็ได้พี่
เออ
ข้างล่างนู่น
ใช่ โอเคเดี๋ยวเราลงไปสำรวจกันนะ
อ๋อ
โอ้โหหยุด
ระวังนะ
โอ้โห เห็นหน้า
น้ำน่าจะเย็นแล้วดู อุ้ยเย็นเจี๊ยบเลย ลองดูดิ
ล้างหน้าล้างตากันก่อนนะ
น้ำพอมากเลย ตรงนี้นี่ตั้งห้างน่าจะสวยนะเนี่ย นั่นน่ะข้างบน
ทำทางได้
ข้างบนนั่นน่ะสวย แล้วอยู่ไหนบ้านต้นไม้อะไรห้างต้นไม้
เอออยู่ไหนวะ ยังไม่เห็นเลยนะ
ยังไม่เห็นเลย หรือว่าอาจจะอยู่ข้างล่างนู่นนี่แบบเสียงน้ำไหลแรงๆนู่น
น่าจะมีลำธารอีกเส้นหนึ่งอ่ะ
ไปดีกว่าไปดีกว่า
ไป ครับผมทุกคน ตอนนี้นะ เราเดินมาถึงอย่างลำธารอีกสายหนึ่งแล้วนะครับผมแต่เรายังไม่เจอ ที่พักที่เขาได้บอกไว้เลยนะนาทีเนาะ
ใช่ครับ
อุ้ย เรายังไม่ได้เจอทุกคน เห็นตรงนี้มีลำธารนะครับมีน้ำ
เนี่ยเสียงน้ำชัดเลย
ด้วย
ไม่ใส่ที่สองเนี่ย
ใช่ เรายังไม่รู้เลยนะไม่เห็นมีสักจุดเลยนี่โอ้ย นะครับ ก็มาลุ้นกันนะ ว่าเราจะเจอหรือเปล่านะครับผม รู้สึกว่า มัน รู้สึกท่าจะไม่ค่อยดีแล้วนะตอนนี้
ตรงนี้น้ำเยอะมาก
แต่ว่าตอนนี้เราไม่กลัวนะครับเรามีอยู่ใกล้แหล่งน้ำ เจ้าที
อืม
นอนตรงไหนก็ได้นะ
โคตรเฟี้ยว
ใช่
ตาน้ำนิดหนึ่งนะพี่
เพราะว่าเราข้ามมาจากตรงนู้นใช่ป่ะ
อืม
แล้วก็เราก็อ้อมมาทางนี้แล้วก็จะเดิน ไปหาเสียงน้ำตกเขาบอกว่าถ้าที่พักไม่อยู่ตรงน้ำตกนะเราก็ต้องเดิ
ใช่ใช่ใช่
นตามน้ำลงไปนะครับ
ไม่รู้ว่ามีลงขึ้นหรอกทาง
แล้วก็รกมาก
แต่มันมีร่องรอยคนเดินอยู่นะ
โอ้ ใช่แต่มันก็แค่ไม่มีคนเดินนะแต่มันก็รกอยู่
เป็นไงพี่เต้
ไอ้ทีเจอแล้วเว้ย เหมือนจะเจอแล้ว โอ้ทำไมมันรกจังวะ
ทีได้จะ ระวังนะพี่ระวังระวัง
เหมือนไม่เคยมีคนมาเดินเลยอ่ะ
ก็เหมือนมีคนมาแค่ครั้งเดียวไม่ใช่เหรอพี่ ไม่ทาง
โอ้ยเจอแล้ว
น้ำ เย็นใส ไปเล่นน้ำ
อ๋อ อือหือ โอ้ยที่พักเจอแล้วครับผม คิดว่าจะไม่เจอซะแล้วนะ อยู่แบบ ริมผานะทุกคนการเดินค่อนข้างที่แบบจะลื่นและอันตรายนิดหนึ่งนะ ต่อให้รองเท้าเกาะพื้นก็เกาะไม่อยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็นตะไคร่น้ำนะทุกคน นู่นดูน้องที ทีลงมาเลย โอ้บรรยากาศสวยมากนะน้ำตกไหลชันเลย
ร้อนเหรอ ดูดิ น้ำถึงที่อ่ะ
งั้นเป็นบ่อออนเซ็น
มันเป็นก็แค่สบายนะน้ำแค่สบาย
ใช่แช่น้ำได้
ข้างล่างข้างนอกมันอยู่ เนี่ย
สดชื่น
อืม ตรงนี้มีใกล้นี่เหรอ สงสัยต้องเล่นน้ำไม่หน่อยพี่ อันนี้พี่จากทางเลย ได้ โอ้โห แต่น้ำมันก็อาบได้ดีเป็นที่เลย มันแค่ขุ่นเพราะว่าต้นน้ำมันฝนมันตกเลย แต่ก่อนทีนะ
ครับทุกคนระหว่างที่นั่งพักนะเดี๋ยวผมเนี่ย จะทำแก้วนะแล้วก็จะทำเครื่องดื่ม ชื่นใจให้น้องทีสักแก้ว
จับพี่จับไป
คน ละแก้วเนาะ
จับไปเลยพี่อยากกินอยากลองกิน
ใช่คนละแก้ว เราอยู่ป่าเราก็ต้องกินของที่ทำให้รู้สึกสดชื่นแล้วก็หวาน จากธรรมชาติเหมือนในป่านะครับผม ตอนนี้เราทำแก้วก่อน
แล้วเนี่ยอันภูเขาพี่อะ ภูเขา เนี่ยอันใหม่อันเก่า
อันเก่าก็ใส่ฟันใหม่แล้ว
หรอ
ใส่ฟันมาสองอัน
อ๋อตอนซื้อมาเนาะ100 กว่าบาทเลย
น้ำผึ้งเดือน 5โอเคป่ะที
เหรอ
นี่ สีเหลืองทอง
เอาสวยนะอย่างกับสีน้ำอ้อย
ใช่
สีน้ำอ้อยมันจะออกเข้มกว่านี้นะ
ของแท้ ของแท้
มันเดือนห้าใช่ไหม
เดือน 5ใครสนใจอุดหนุนได้ นะครับผมก็ตัดมะนาวเสร็จแล้วนะทีนี้เราจะบีบมะนาว เข้าไปในแก้วเลยครับ เดี๋ยวเราจะปรุงให้น้องทีก่อน เฮ้ย
เอาแบบจัดจ้านนะพี่นะ
โอเค
แบบหวานๆหน่อยนะพี่
ได้จัดให้น้อง
หวานน้ำผึ้งนะ
จัดให้ เป็นรสชาติจัดจ้านอยู่แล้ว โอ้ยมีน้ำตรงนี้ง่ายๆล้างมือ ถูกหลักอนามัยนะครับ น้ำผึ้งเดือน 5นะครับใครสนใจนะผม ทักมาได้นะครับตลอดทั้งปี เพราะว่าเรา ของเราขายยังไม่ได้นะครับ โอเค สดชื่นแน่ทีงานนี้
ปะตื่นแน่ๆพี่
ช้อนเราก็มีคนนะฮะช้อนจากธรรมชาติเหมือนกันเลย ล้างน้ำสดๆร้อนๆเลย โอเค เดี๋ยวคนให้น้องทีนะครับผม เอาน้องชามะนาว ชามะนาวลองสิ
อะไรนะพี่ ชามะนาว
ขาดอะไรบอกจะได้เติมให้ ใส่น้ำตาลใส่น้ำผึ้งอีกเปล่า
ขอน้ำผึ้งอีกนิดหนึ่งพี่
โอเค
เอา ติดใจอ่ะพี่เต้
ติดใจนะ
อืม
อร่อยขนาดนั้นเชียว
อืม
นี่ไม่ธรรมดาบอกแล้ว
พูดถึงถ้ามีน้ำแข็งนะมันจะออกซ่าๆของน้ำผึ้งนะ
ถ้าแบบมีน้ำแข็งนะ มันจะสดชื่นกว่านี้ไง
อือหือ
บอกเลยน้องทีติดใจนะฮะ
ติดใจจริง
ไม่ลองสั่งน้ำผึ้งเดือน 5ป่าแท้ไป ชงชามะนาวบ้างเหรอครับผม
ชามะนาวนะ
น้ำผึ้งมะนาว
อร่อยจริงครับ
น้ำผึ้งมะนาวไม่ง่ายหรอ
ชาน้ำผึ้งมะนาวแนะนำครับพี่ๆดีต่อร่างกายดีต่อสุขภาพครับ
ใช่แก้หวัดด้วย
ใช่แต่ว่าผมกินเนี่ยผมติดใจแล้วแต่ว่าตอนนี้คือมะนาวหมดแล้วเหลือแต่น้ำผึ้ง
สดชื่นครับดี นี่นะฮะสดชื่นเลย คนละเต็มแก้วเลยนะ
เนี่ยมันหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยที่เต็มแก้วจะหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วอีกทีสองทีก็หมดแล้วเนี่ยอันนี้
หิวเกิน
นี่ขนาดจิบๆแล้วเนี่ย โหมีไหม
มะนาวหมดแล้ว มะนาวเหลือลูกเนี้ย
ได้นิดหนึ่งได้อยู่ประมาณนิดหนึ่ง นี่จิบๆไปนะขนาดจิบๆไปนะพี่หมดไปบ้านเลย อืม เครื่องดื่มอร่อย
นึกถึงตอนไปเดินป่ากับไอ้แจ็คเนี่ย
เป็นยังไง
ที่มันเอาผงชาไปนะ
อ๋ออ่า
แย่งชิงกับไอ้แจ็คแล้วก็ไอ้นก อร่อยมากเลย
ตอนนั้นตอนนั้นกำลังหิวด้วยนะ
สดชื่นด้วย
โอ้ย โอ้ ต้องตีไข่ด้วย ไข่
นี่เดี๋ยวเราเตรียมพริกแกงมาแกงนะครับ แกงน่องไก่ทุกคน น่องไก่ครับ น่องนะ ไม่ใช่สะโพก เราจะแกงแบบวิถีคนป่านะครับ ง่ายๆ สบายๆ นะครับผม นี่เดี๋ยวเราจะแกงแบบง่ายๆ เลย
เอาล้างช้อนเลย
ใส่น้ำไปเลย
ได้แล้วเว้ย
เรียบร้อย นี่เราจะแกงง่ายๆ นะ อย่างแรกเราล้างตะไคร้ เราล้างพืชผักก่อน แกงสูตรนี้ไม่กักนะครับผม ทำตามได้ เราเอาหัวหอมมาหนึ่งหัว แล้วก็แกะเปลือกครับ เราแกะเปลือกเลย เราไม่กักนะครับผม เราทำแบบให้ทุกคนแจกสูตรครับ เขาเรียกแจกสูตร นี่ โอเค ล้าง โอเค ต่อไปก็จะเป็นพริกสดนะครับผม พริกสด เม็ดแดงๆ แล้วก็ล้าง โอเค แล้วก็เทล้าง ล้าง ล้าง ล้างหน่อย ขยุม ขยุม แล้วก็เทน้ำทิ้งครับ โอเค โอเค เครื่องเทศเรามีแค่นี้ครับผม โอเค หลังจากนี้เราจะมาเตรียมละ
ยังเลย น้ำมันไม่หมดเลย
แล้วแต่เองเลย
ใช่ไหม ตามมาหมดเลย
ถูกแล้วมั้งนี่ดู
นี่
นี่แหละ
นี่นะจะดูเยอะด้วยนะ เดี๋ยวเราจะสั่งอะไรเยอะ
โอ้โห
เดือดโอ้โห แล้วเนี่ยมันเริ่มทานแล้วอะไรก็เดือดแล้ว ว้าวสุกของแท้นะพี่
แท้สุกแล้ว
ของแท้
แท้ครับ
ของแท้
ได้เวลากินแล้ว
ของแท้ คิดถึงพี่เจมส์ชายนะ แต่ข้าวก็สุกพอดีแล้วไม่ไหม้ โอ้ ของแท้
แท้
ผมชอบมากเลยของแท้ทุกคนนะเนี่ย เอาอยู่เอาอยู่
ตักข้าวแล้วกันที่ ร้อนมา ครับผมตอนนี้กับข้าวกับปลาของเราสุกแล้วนะพี่ ชิมดิ เป็นไง
คล้ายๆไก่ใต้น้ำนะรสชาติ อันนี้มันเป็นไก่
มันเป็นน้ำซุปแต่เผ็ดไงเป็นแกงซุปแต่เผ็ดครับผม
บนน้ำ มันคล้ายๆแกงจืดแต่ว่ามันมีความเผ็ดความมัน
แล้วก็ใช่ความเผ็ดความมันแล้วก็ความเผ็ด แต่ความเปรี้ยวไม่มีนะครับ
อ๋อ อร่อยพี่
มันใส่ได้สองแบบนะแบบใส่ความเปรี้ยวกับไม่ใส่ใส่มะขามเปียกอะเนาะ
ถ้าเปรี้ยวมันก็จะกลายเป็นเหมือนต้มคล้ายๆต้มยำเนาะพี่นะ
นี่แล้วก็มีไข่เจียวนะครับเราก็ทำคนละเมนูเนาะวันนี้
ใช่
นะครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราสองคนเนี่ยจะทานข้าวกันก่อนนะครับผม
ใช่ใช่
อากาศร้อนเนาะ
แดดร้อนแล้วก็อยู่ใกล้กองไฟเลยร้อนด้วย ไม่ฝนจะตกนะเมื่อกี้เห็นฟ้าแลบอะ
ใช่ ครับผมตอนนี้ก็ เริ่มที่จะดึก มากๆแล้วนะ เราสองคนเนี่ยกินข้าวเสร็จแล้วก็นั่งคุยนั่งพูดเล่นกันนะครับเพราะว่าไม่มีใครกินกาแฟนะเหมือนคนอื่นเขานะครับผม ก็ตอนนี้ก็คิดว่าจะนอนแล้วทุกคนแล้วก็อากาศแบบอบอ้าวมากนะครับผม นะไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่านะคืนนี้ แต่ตอนนี้เนี่ยเราสองคนเนี่ยก็จะพักผ่อนแล้วนะครับผม นะผมเนี่ยอยากพักผ่อนแล้วเพราะผมรู้สึกปวดหัว จิ๊ดๆนะครับผมรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายเพลียๆน่าจะเกี่ยวกับการเดินป่าทุกวันนั่นแหละครับผมนะ ทำให้ร่างกายมันเพลียมั้งครับผมโอเค ก็วันนี้คืนนี้ผมอาจจะนอนไวหน่อยนะครับเพราะผมรู้สึกไม่ค่อย สบายตัวสบายเนื้อนะครับผม โอเคครับผม
เอาร้อน นอนอย่างนี้แหละ นอนอย่างนี้คือเฮ้ย หมอนไง ไม่ไหวร้อนใช้หมอนหน่อย
เนี่ยหมอนเนี่ยไม้ไผ่เนี่ย
โอ้ยหัวผมไม่ได้
เออ
แข็งเลยนะอย่างนี้เลย
เออ
อย่างนี้ อุ้ยขอลองอีก ได้ไหมลอง